สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากวันที่2เดือน10จ้า2566 วันจันทร์เนาะจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์มื้อนี้เนาะจากเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันก่อนวันที่แล้วกันก่อนเนาะจ้าวันที่29เดือน9วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า สำหรับสูตรเด่นแอดจอยหาย6กับ9ผลจ้า6ตัวออก 49 40 10โอ้โห สำหรับแนวทางของเฮาเนาะจะเข้าไป49 49นี่คือล่างชุด6ตัวเนาะจ้ะพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจะหรือว่าฝั่งไทยเฮาบางพื้นที่มีเส้นเดียวกันเนาะจ้ะสำหรับล่างชุด6ตัวเนาะ49จับคู่เข้าไปที่94จ้ะเด่นเก่าวิ่งหลุดเก่ามาจ้ะสำหรับบนออก40พลาดสำหรับล่างออก40เนาะจะล่างชุด4ตัวของเฮาเนาะจะถือว่าพลาดไปเนาะจะ40บนกะ010 10กลับมาตัวเดิมได้อีกเนาะจะงวดที่แล้วเนาะวันที่27จ้าโอ้โหอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าแนวทางของเฮามาแค่ ล่างชุด6ตัวเนาะจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันที่2จ้า รับชมไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้อง FC จ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเขามีรูเดอร์จะผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยนี่เคอีหุ้นห้างเซ็งลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่2กับ4 2 4วิ่งลูดจ้าจับคู่จ้า2 3 2 4 2 5 2 6 2 7เด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 5 4 6 4 7 4 8 4 4 9กันจ้า57 58 59 3ตัวจ้า025 247 059 727 สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า 3ตัวขอเน้นอยู่ที่025กับ247กันขอเน้นอยู่ที่57 48จ้า46 24 25จ้านี่คือตัวเด่นตัวเน้นจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับลาวพัฒนาวันที่2มื้อนี้ตามต่อรุ่นกันต่อจ้าแนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่ต้องรอรุ่นไปด้วยกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้องจ้าพี่น้อง FC จะผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า